เงินสด200
ครูต้อย เห็นครูต้อยบ่เอาไปใส่ห้านพานะ หนึ่งถุง ดอกไม้
เงินสด100 บาทค่ะจากวิทยาเพ
นี่ครัวใจเกินร้อยบนนขายน้ำเลยมันมาเหมาเลี้ยงทีมงานเอาถือไว้บนนึงแม่ อ่านคอมเมนต์พี่น้องนะ
เราตำแล้วก็ซีนั่นแหละไป อ่านไปด้วยอีหนู
บ่เห็นหง ปทุมมา ทวนวง แม่ครัว วันนี้ทำอะไรกิน
ผัดวุ้นเส้นใส่ไข่ใส่ไก่ค่ะไก่ไก่ไก่หมู ไก่หมู ไก่หมู ไก่หมูเอาไปวัน ไก่เนี่ยนะ
แม่ยังเออเพิ่นเอาไก่มาฝาก เพิ่นเอาไก่มาฝาก แม่ซื้อตั๋วมาเหมาแล้วขอบคุณครับ ซื้อเด้อแม่นะครับ วันนี้แนวกินโอ้ยอุดมสมบูรณ์ มีหอดข้าวปุ้น แม่ โคกนี่ล้างบ่ได้เด้เพราะว่าเพิ่นตำตลอดแม่ ที่แม่เห็นสภาพจังซี่นะครับแซ่บอีหลีนะครับ สูตรไผสูตรมันนะครับก็จะเฮ็ดไว้นะครับบักนุ่งบักนาวนี่ก็ เหมือนอีแม่มาฝากบักนาวเดี๋ยวนี้หน่วยละ5 บาทแล้วแม่ปรับขึ้นราคาเป็น5 บาทตักกินพ่อมื้อนี้ผัดวุ้นเส้น เอาถ้วยมาตักตำบักฮุ่งบักฮิง นี่เหลือซ้ำนี่ อันนี้บักฮุ่งก็เริ่มปรับขึ้นแล้วแม่108ลังหม่องก็104มาสับไปน้ำแน่นี่แม่เพื่อนสับบักฮุ่งไปน้ำแน่สับเบิดแน่สามหน่วยเดี๋ยวคอนวอยลงมา สาเต็มเบิดแล้วแม่นครับสาเต็มเบิดแล้วแต่ถ้าพี่น้องมันก็คือเตอร์อย่างเดียว นะครับ เตอร์อย่างเดียวนะสวัสดีแม่แต่นาจะรวยครับแม่วันที่17ที่จังหวัดอุบลราชธานีเพิ่นยกเลิกเด้อ17บ่ได้ไปทั้งอุบลครับ วันที่10ที่ กลุ่มพะว่าก็ยกเลิก17ก็ยกเลิกแล้วก็21 22 23ก็หยุดนะครับเดือนนี้หยุด 3-4 มื้อ แต่บ่ได้ไปต่อไอ้บ่ได้หยุดติดต่อกัน หยุดแค่ อันห่างกันเจ้าภาพเพิ่นน่าจะ น่าจะบ่เซ็นสัญญาน่าจะบ่ confirm ครับก็เลยยกเลิกครับแม่นะครับการจ้างหมอลำก็คือในส่วนของฤดูกาลนี้ก็คือต้องเซ็นสัญญาแล้วก็วางมัดจำก่อนนะครับฤดูกาลก่อนก่อนที่ผ่านมานะก็คือเซ็นสัญเว้าปากเป่าซื่อๆเพราะฮอดมือก็บ่ได้นะครับไปลำก็โทรหาก็แม่บ่ได้แม่ยกเลิกจังซี่นะแม่ก็เลยต้องเซ็นสัญญาแล้วก็วางมัดจำวางมัดจำนี่บ่จำเป็นต้องเป็นหลายหลายบาทนะครับกับหมื่น20,000ก็ได้นะครับหรือถ้าวางมัดจำหลายนะครับช่วงไปล่ำก็สิได้จ่ายน้อยนะครับก็ตามแต่เจ้าภาพสะดวกนะครับ มีวันที่10นะครับพักวง17พักวงนะครับ22 23พักวงครับ รอบนี้4มื้อ นะครับในการพักวงเดือนนี้เดือนหน้าก็คิวงานห่างแล้วเดือนพฤษภาคมนะครับมีบ่หลายแล้ว เย็นนี้ทำอะไรให้บอสกิน มีผัด เผ็ดปลาแล้วก็ เขาเอิ้นอีหยังเหรอ แม่เขาเอิ้นอีหยังเกาะ อันอีปูนั่นแม่เขาเอิ้นอีหยังผัดอีหยังเกาะ ผัดผงกะหรี่อีปูแม่ ปูผัดผงกะหรี่ไข่ดาว ขนมหวาน มื้อนี้ เฮ็ด ทีมงานก็มากินตลอดนะครับจากหน่อยก็สิได้รำถวายไปรำถวาย บ่ปีกายเขาบ่ได้ให้แต่ข้างนี้ เพราะว่าข้างหลังเขาเที่ยวอยู่ปีกายนี่ครัวคอยไปอยู่พุ่นแม่ เดินพุ่น ปีนี้ถือว่าดีอยู่ นิ้วเอาโทรศัพท์มาให้ลุงดู